สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมกับผมจ๊ะเอ๋นะครับผมฟอร์ดปทุมนะครับโปรโมชั่นแรงปทุมธานีนะครับผม วันนี้ก็มีอีกหนึ่งรุ่นรถนะผมยอดฮิตเลยนะผมตอนนี้ที่ว่าเป็นกระแสกำลังมาแรงเลยนะครับผม สำหรับ ท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับผมที่สนใจรถSUV นะผมแต่งสไตล์แบบ VIP นะผมตัวนี้นะครับก็คันที่อยู่ด้านข้างนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่น Everest Sport นะผมตัวนี้ เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนะครับผมตัวนี้ก็ราคานะครับผมจะอยู่ที่ 1,542,000 บาทนะครับผมวันนี้มาพร้อมกับ ตัวชุดแต่งเนี่ยบอกได้เลยว่าจัดเต็มมากๆเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองตามมาชมคลิปนะผมเดี๋ยวผมเซลเอนะครับผมจะ มารีวิวอธิบายชุดแต่งของเจ้าตัว Everest Sport คันนี้ให้ได้ชมกันนะครับ ก็สำหรับตัว Everest Sport นะครับผมตัวเดิมๆนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะผม170 แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับผมแรงบิดนี่จะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับผม ตัวนี้นะครับตัว ชุดของตัว Everest Sport เนี่ยนะครับผมที่มาจากโรงงานเลยเนี่ยนะครับผม ตัวโทน สีตกแต่งของเขานะผมจะเป็นสีดำนะครับผมดำเงานะครับผมตัวนี้ก็ตั้งแต่ตัวกระจังหน้าเลยนะครับผมตัวนี้ เรายังคง ใช้เป็นของเดิมนะครับผมตัวนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับผมเพราะว่า ตัวนี้เพื่อเป็น คงความเอกลักษณ์ของตัวสปอร์ตอยู่นะครับผมในส่วนของตัวอะคริลิกฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นสีดำตัวนี้ลูกค้าอยากจะให้มันเห็นเด่นชัดขึ้นมานะผมก็เปลี่ยนนะครับผมเป็นสีแดงตัดเพิ่มให้นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับผมตัวนี้เนาะเราก็ custom หน้าใหม่นะครับผมโดยการ ใส่เป็นชุดครอบของตัว Victor นะครับผมตัวนี้นะครับก็จะครอบตั้งแต่ตัวด้านหน้าเนี่ยชายกันชนด้านล่างตัวนี้ไปนะครับผมเห็นไหมครับ ตรงนี้นะเป็นของ Victor นะครับผมตัวนี้ก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแล้วด้านล่างเนี่ย ตัวชายเนี่ย ก็ตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับผมหรือว่าลูกค้าอยากทำเป็นสีดำล้วนเลยก็สามารถเลือกได้นะครับผมตัวนี้เนาะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับผมที่มาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะผมแบบ LED นะครับผม มีไฟตัว C นะครับผมสำหรับวิ่งกลางวันนะครับและตัวนี้เราก็อัปเกรดนะครับผม ไฟตัดหมอกด้านล่างเห็นไหมครับนี่นะครับ เป็นสเต็ปนะครับผม เป็นสเต็ปเป็นไฟเลี้ยว วิ่งเพิ่มขึ้นมานะครับผมเพื่อให้รถเนี่ยดูโดดเด่นเพิ่มขึ้นนะครับผม ตัวด้านหน้าเนี่ยจะมีอุปกรณ์ความปลอดภัยมีเซ็นเซอร์มาให้ครบเลยสำหรับตัว Everest Sport รุ่นนี้นะครับผม ต่อมาเรามาชมต่อด้านข้างตัวรถนะครับผม สำหรับด้านข้างนะครับ คันนี้เราที่ต้นคลิปเราบอกไปแล้วว่าตกแต่งสไตล์ VIP แบบหล่อๆนะผมตัวนี้ เราก็จัดการนะครับผม โดยการ เปลี่ยนชุดเซ็ตล้อนะผมแม็กยางปั๊มเบรกจานเบรกให้ใหม่เลยนะผมตัวนี้ ก็ล้อแม็กเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นขนาดเท่าเดิมขอบ 20 นะครับผม เป็นของ A Vampire นะผมตัวนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับผมแล้วก็ใส่คู่กับยาง Toyo Open Country RT นะครับผมตัวนี้ก็ ขนาด 275 นะครับผม 55 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปั๊มเบรกคาลิเปอร์เนี่ยก็ใส่เป็นของ Brembo นะครับผมนะครับตัวนี้ก็สเต็ปหล่อๆแบบนี้เลยนะครับใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ด้านข้างเนี่ยติดเบ้ากันรอยนะครับเห็นไหมครับนี่ ตัวนี้ก็ช่วย save รถได้เยอะนะกันเล็บ ด้านหลังนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผมก็เป็นเบรกของ Brembo นะครับผมเห็นไหมครับนี่นะครับ ตัวนี้นะ ก็หล่อๆแบบนี้เลยชุดนี้นี่ก็แสนกว่าบาทนะครับผมลูกค้าก็ตกแต่งเพิ่มนะครับผมในสไตล์ VIP นะครับ ต่อมามาดูทางด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยตัวนี้ไฟท้ายเนี่ยเดิมๆเนี่ยมาจากโรงงานเนี่ยเป็น LED อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เราติดคาดท้าย ตัวนี้จะเป็นสเต็ปนะผมเวลาเบรกก็จะเป็นไฟสีแดงแล้วก็เวลาถอยนี่ก็จะเป็นไฟสีขาวนะครับตัวนี้แล้วก็ อัปเกรดไฟทับทิม ด้านล่างนะครับผมเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ติดด้วยนะปกติมันจะไม่ติด นี้เราอัปเกรดเพิ่มให้นะครับผม แล้วก็ด้านหลังเนี่ยใส่เป็น ชุด นะครับผมสเกิร์ตกันชนท้ายของ Victor นะครับผมที่เข้าชุดกับตัวด้านหน้านะตัวนี้ก็ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีบรอนซ์เหมือนกันนะครับผมในส่วนของตัว ท่อเนี่ยจะเป็นท่อทรงเลข8นะผมเป็น โครเมียมนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้นะครับผมแล้วก็มีกล้องถอยให้นะครับตัวนี้ แล้วก็ฮะ
เหยียบให้ดูหน่อย
อ๋อเหยียบไฟใช่ไหมครับได้ครับสักครู่เนาะ นี่นะครับ ด้านในเนาะก็เปิดไฟฟ้านะครับผมฝาท้ายเนาะ ปิดไฟฟ้าเดี๋ยวเราจะลองสเต็ปไฟเบรกไฟถอยให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Everest Sport คันนี้นะครับก็เดี๋ยวพาชมภายในกันสักนิดนึงเนาะก่อนที่เราจะจบคลิปไปนะครับ ก็สำหรับภายในนะครับผมเจ้าตัว Everest Sport เนี่ยก็ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะผมเบาะก็เป็นสีดำทรงสปอร์ตนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้า8ทิศทาง นะครับ มีคำว่าตัวสปอร์ตปักอยู่ที่เบาะนะครับผมทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งด้านข้างเนาะพวงมาลัยครบพวงมาลัยไฟฟ้า แบบผ่อนแรง หน้าจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับผมแบบตั้งรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะผมแล้วก็ เชื่อมต่อบลูทูธ นะครับผมตัวนี้มีแท่นชาร์จไร้สายมีเบรกมือไฟฟ้านะครับผมมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับ ก็ถ้าใครนะครับผมสนใจนะผมในรุ่นของตัว รถยนต์ของ Ford นะผมก็ทุกรุ่นนะผมไม่ว่าจะเป็น Everest หรือเป็นรถกระบะนะผมก็สามารถติดต่อเข้ามา ที่ผมได้นะผมเซลเอนะผม Ford ปทุมนะครับผม ก็ตามเบอร์ 0927321588 นะผมไม่ว่าจะเป็น สอบถามเรื่องแคมเปญโปรโมชั่นชุดแต่งหรือว่าจะเป็นดอกเบี้ยนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะผมยินดีให้คำแนะนำนะครับผม ทุกอย่างนะครับผมก็ ยินดีนำเสนอนะผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยกับ1ผลงานการตกแต่งของเจ้าตัว Everest Sport คันนี้นะผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอคันหน้ารอดูว่าจะมีรุ่นไหนแต่งแบบไหนนะครับผม มานำเสนอแคมเปญแบบไหนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ